เพชรบนโลกใบนี้ก็มีหลายสีนะ ไม่ใช่มีแต่สีขาวสีเดียว เพชรก็มีหลากหลายสีมากนะ เพชรสีที่เราเจอบ่อยๆ ก็จะมีสีเหลือง อมเทา ออกส้ม ออกแดง ออกเขียว ออกดำ ออกที่ราคาต่างกันก็ตรงที่สีสีนั้นเป็นสีที่โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง สีชมพู สีฟ้า สีเขียว ถ้าเป็นสีที่เด่นโดยไม่มีสีใดเจือปน ก็จัดว่ามีราคาสูง แล้วก็เกิดขึ้นยาก แต่ถ้าเกิดว่าเพชรอย่างที่กำลังโชว์อยู่นี้นะคะ ที่พี่ทิพย์กำลังจะทำงานอยู่เนี่ย ก็เป็นที่นิยมของบางกลุ่มและไม่เป็นที่นิยมของบางกลุ่ม แต่พี่ทิพย์จะมาบอกว่าทั้งนี้เพชรทุกเฉดสีหาซื้อง่ายหายากเกิดขึ้นในธรรมชาติ เกิดขึ้นยาก
คนไหนสนใจรีบทักแชทแอดมินไปได้เลยนะคะ